ข้างนี้อ่าข้างนี้ข้างนี้เอายิ้มอีกแค่นิดนึงอ่าเอาเร็วมาแล้ว
หรอ
เร็วๆเด็ก
เลยนะ
ๆอ่าทางนี้นะ
เนี่ยสวัสดีคร
สวัสดีครับฝั่งนี้ครัับสวัสดีครับอ่า
บ สวัสดีครับเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
เอาด้วยนะครับ ไปไปทางโน้น
นกแต่งฮวงจุ้ยนะครับ
ข้ามทางนี้ เห็นไหมเดินเงียบเลย
อ้าวเราก็เดินเราก็เดินให้เงียบไง
เดินใช้แรง
ไกล
เวทีมันไกลมาก
ไกล
นี่มันเออ
จริงๆผู้กำกับก็บอกระหว่างนู้นนะให้เดินพูดมาเรื่อยๆ
เออ
ตอนซ้อมเราก็
ได้
ก็พูดแล้วก็มีเสียงหายใจแบบนี้ผู้กำกับก็บอกพี่พี่ไม่ต้องพูดก็ได้
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
ทางนี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีนะครับ
บ สวัสดีครับทางชาวภูเขาอันไต ไม่ไกลเกินไปนะครับอ่าเราสู่ตรงกลาง
อ้าวพี่เมื่อกี้เดินผ่านมาไม่สวัสดีตรงกลางไปก่อนเหรอ
ก็ถ้าตรงนี้แล้วมันก็ต้องกลับมาตรงนี้อยู่ดีอ่ะ
อ้าวเหรอ
ถูกไหม
อ๋อโอเคครับ
ต้องเออตรงนี้นี่แหละดีแล้วดีแล้ว
อ่า อะไรก่อนหลังมันก็ได้เท่าเทียมกันใช่ไหมในระบบประชาธิปไตยอ่ะ
หนึ่งสองสามสวัสดีคร
สวัสดีครั
บตรงกลาง
ั บ สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
เราอ่ะเราจะทำท่าสวัสดีแบบที่เราเตรียมกันมา
ขออีกท่าหนึ่งได้ไหม ขออีกท่าหนึ่ง
มีครบไหม
ดูเฟกมากเลยอะ
ฮะ
เราต้องยิ้มยิ้มเยอะๆยิ้มเยอะๆเรา
ดูเฟกอะ
จุ้ยไม่มาจับด้วยเหรอ จะได้ครบหกไง
อืม กลัวเดี๋ยวโดนถีบออกมาทีหลัง
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันมีอีกท่าหนึ่งอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
มาอันนี้อันนี้เอาเอาเอาแบบเอาแบบจริงจัง
อันนี้แบบปัจจุบันเลยนะ
หนึ่งสองสามมันเหมือนกันนี่
อันแรกอ่ะชุดแรกอ่ะแบบนี้แต่ชุดสองเนี่ยแบบนี้แล้วมันต้องหน้าเปลี่ยนไปไม่ใช่เหรอดิไอ้นี่มันหน้าซ้ำกันหมดเลย
หน้าเดิมทุกหน้าเลยจะบอกให้
เออ อ้าวเหรอ
ตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหน